เมื่อเราอายุ สามสิบ ปีนะคะ คอลลาเจนจะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และไฮยาลูโรนิกก็จะลดลงเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้เซลล์ผิวเริ่มฝ่อค่ะ เกิดฝ้าจุดด่างดำนะคะ มีร่องแก้มหรือว่าผิวหย่อนคล้อยค่ะ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ผิวไม่กระจ่างใส ดังนั้นนะคะ จึงจำเป็นมากๆที่จะต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ดีและตอบโจทย์ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ Celvita Advanced Repair Serum นะคะ และ Celvita Advanced Repair Intense Cream นะคะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีเทโลไฮยา เอ็กซ์ ห้าสิบ ค่ะ จะช่วยยืดอายุเซลล์ผิวนะคะ ทำให้ผิวยังดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอค่ะ ซึ่งตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ จะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะ แล้วก็บำรุงผิวอย่างล้ำลึกค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสค่ะ สำหรับตัวเนื้อเซรั่มนะคะ จะบางเบาค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมง่าย ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนค่ะ อีกตัวนะคะก็จะเป็นครีมค่ะที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าสู่เซลล์ผิวค่ะ ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งนะคะ นุ่มชุ่มชื้นนะคะ และยังช่วยลดเลือนริ้วรอยค่ะ ทำให้ผิวดูแข็งแรงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เนื้อครีมเกลี่ยง่ายนะคะ ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเช่นเดียวกันค่ะ แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาที่ข้อความได้เลยค่ะ